ค่ะ ข้อนี้ให้อินทิเกรต x กำลัง5บวก 2x กำลัง2ลบ1หารด้วย x กำลัง4สังเกตว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะหารด้วย x กำลัง4เพราะฉะนั้นเราจะอินทิเกรตเลยยังไม่ได้นะคะเราก็ต้องกระจายไอ้ตัว x กำลัง4เนี่ย ไปที่ตัวเศษทีละตัวก่อนนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ อินทิเกรต x กำลัง5ส่วน x กำลัง4บวก2 x กำลัง2ส่วน x กำลัง4ลบ1ส่วน x กำลัง4 dx นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดข้างบนกำลัง5ข้างล่างกำลัง4ก็เหลือ x ตัวเดียว แล้วก็บวกด้วย2ส่วน x กำลัง2ลบ1ส่วน x กำลัง4 dx นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ย้ายกำลังขึ้นไปข้างบนก่อนที่เราจะอินทิเกรต ก็จะกลายเป็น2 x บวก 2x กำลังลบ2แล้วก็ลบด้วย x กำลังลบ4 dx นะคะ ต่อมาเราก็ทำการอินทิเกรต x นะคะ อินทิเกรต x ก็ได้ x กำลัง2ส่วน2ต่อมาก็บวก2 x กำลังลบ2ลบ2บวกไป1ก็เป็นลบ1 x กำลังลบ1หารด้วยลบ1ลบด้วย x กำลังลบ4บวกไป1ก็เหลือลบ3นะคะ แล้วก็หารด้วยลบ3แล้วก็บวก4แล้วก็จัดรูปต่ออีกนิดนึง ก็เป็น x กำลัง2ส่วน2ลบ2ส่วน x บวก1ส่วน 3x กำลัง3แล้วก็บวก4นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็จบเท่านี้ค่ะ